เอ้ยเอ้ยน้องยานรีบค้นเขาขึ้นเป็นสีบคือบอเป็นหยาง
ผู้บ่าวไทยแค่กินฝรั่งใหญ่ถือทางก็มีแต่คอยใหญ่ใหญ่
เป็น ก็บอเป็นหยางเดี๋ยวเอ้ย
ฮะ
มา แตกตัวอีหยังละนั่นน่ะ
ฮะ
แตกตัวหยังคะ
ชุดลาตี
ลาตี
จ้า
สลัดจะบ่เป็นลาตีดอกใหญ่
เป็นหยัง
ลาตายละค่ะนั่น
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอภูเวียง
ค่ะ
พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นสู้ขู่สุคนค่ะอีฉันข้ามฝอยลอยผัวค่ะ
จ้า ค่ะดิฉันกีกี้ณัฐธิดาค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะกีกี้ค่ะ
จ๋า
เพิ่นว่าทุกอะไรก็ทุกได้
แต่อย่าทุกข์ใจก็แล้วกัน
ท้ออะไรก็ท้อได้
อย่าท้อใจก็แล้วกัน
เสียอะไรก็เสียได้
อย่าเสียใจก็แล้วกัน
หายอะไรก็หายได้
อย่าหายใจก็แล้วกัน
ว้าย
เอา
กีกี้
ว่า
บ่หายใจมันก็ตายทอดตัว
เอาจักเหลียวนอใหญ่
กีกี้ฉันมีเนี่ยสิถามเธอ
ถามว่า
เอาจังสี่ไป
ว่า
ขันสมมติว่าเธอย้างไปอยู่ดีกับเธอพอเงินเฮียมีแบ่งหาร้อยก็แบ่งพันเธอสิเอาแบ่งหยังคะ
เฮ้ย
เออ
แต่เป็นปึกไข่คือปึกขาด
ปึกหยัง
เอาใครแม่นฉันฉันเอาแต่แบ่งพันเลยนะคะ
เอ้ยเธอเห็นปึกหลายก็ฉัน
ปึกจังไหนอีก
ใครแม่นฉันเอาทั้งสองใบพูดเดียว
เออแมนอยู่ว่าใหญ่
มึงอะขี้ไล่โพดเอาจักซี่บัดนี้
เอาจังไหนคะ
บัดนี้เว้าพื้นนักร้องนี่มึงว่าผู้ใดเขาโรงพยาบาลดูที่สุดคะ
เขาโรงพยาบาลดูที่สุด
เออ
สมัยไหน
อ่าสมัยใดก็ได้
สมัยตะกี้กับซีเมนภูมิพ่วงดวงจันทร์พุ่นเหลียวใหญ่
บ่แมนค่ะผมพ่วงบ่แมนค่ะ
สายันสัญญา
สายันสัญญาก็ยังบ่ถือค่ะ
ผู้ไหนสนา
เอานักร้องที่เข้าโรงพยาบาลบ่อยที่สุดคือพรศักดิ์ส่องแสงค่ะ
จังไหนคือว่าพรศักดิ์ส่องแสงจังสัน
มึงบ่ได้ยินเพลงเขาว่าจักเทียตี
ว่าจังใด
มีเมียเด็กต้องมันตรวจเช็คร่างกาย
เขาว่าจังสันติใหญ่โอ้ย
เอาจังสี่ซะไปบ่ว่าที่เป็นพรศักดิ์เพลงของผู้ใดก็แล้วแต่พี่น้องค่ะอย่าลืมนะค่ะเด้อเพลงอีกเพราะๆอีกทำนองหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือเพลงลูกทุ่ง
เอาจัง ลูกทุ่ง
เพลงลูกทุ่ง ไม่ว่าจะเป็นของพุ่มพวงดวงจันทร์ของสายันสัญญา
เออ
ของยอดรักสลักใจก็แล้วแต่ ในรูปแบบม้วนลูกทุ่งทั้งหลายนี่บัวริมบึงยกเพลงลูกทุ่งขึ้นมาโชว์ทำโชว์ดีๆจากทางบัวริมบึงรุ่งลำเพลิน
แต่ว่าใหญ่
ฮะ
ว่าลั่นเรื่องเพลงลูกทุ่งข่อยกะมักอยู่ที่คนหนึ่ง
มักผู้ใด
เอาพอใช้เมืองสิงห์เขานั่นดีค่ะ
มักพอใช้เมืองสิงห์
จ้า
มีทุกรูปแบบอีหลาขาขัดไปฟังของบัวริมบึงนี่ เยอะแยะมากมายก่ายกองเข้าสู่ความมันความบันเทิงช่วงแรกของทีมงานบัวริมบึงรุ่งลำเพลินกับพระเอกขิงสรัญชัยมอบความสุขความสนุกสนานให้กับบรรดาแฟนๆชาวอำเภอภูเวียงครับ
เตี้ย บอลลี่มึงเพิ่นเลิศ
นำพา